แกงส้มใบเหลียงปลาช่อนแดดเดียวทอดเมนูบ้านๆร่อยๆมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนก็จะเอาใบเหลียงมาทำแกงส้มกินดูบ้างค่ะก่อนจะเอาไปแกงส้มแอนก็จะมาหั่นแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ไปตั้งหม้อใส่เครื่องแกงส้มพริกสดลงไปแล้วก็ตามด้วยเคยลงไปจากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปค่ะคนเครื่องแกงให้ละลายปิดฝารอน้ำแกงเดือดพอน้ำแกงเดือดดีแอนก็จะใส่ใบเหลียงลงไปก่อนเลยนะคะต้มไปเรื่อยๆประมาณ10 นาทีจนกว่าใบเหลียงจะสุกนิ่มเลยนะคะพอใบเหลียงสุกดีก็ตามด้วยปลาช่อนแดดเดียวทอดลงไปเลยปลาช่อนแดดเดียวเนี่ยก็ทอดแล้วก็แช่ฟรีซไว้ค่ะจะเอามาทำต้มโคลงแกงส้มแกงคั่วก็ร่อยค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะแกงส้มแบบนี้ต้องให้เปรี้ยวนำเลยนะคะปรุงรสชิมรสตามชอบก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะกับเมนูแกงส้มใบเหลียงปลาช่อนแดดเดียวทอดใครที่ยังไม่เคยลองเมนูนี้แอนแนะนำเลยค่ะบอกเลยว่าอร่อยจังหู้ค่ะ